ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการ พระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรม ทุกๆท่าน ในวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านบน้อมต่อ องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ในข้อธรรมที่ สองร้อยแปดสิบสี่ โดยมีข้อธรรมเขียนไว้ ดังนี้ว่า สิ่งที่นักบวช ผู้ปรารถนาจะพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ควรรู้และหลบหลีก คือเพศตรงข้าม ที่จะทำให้ตนนั้น ต้องรับเชื้อราคะ อันจะทำให้ตน วุ่นวาย บำเพ็ญไม่ได้ หากว่าหลบหลีกไม่ได้ ด้วยความจำเป็น ก็ให้ใช้สติปัญญา ระลึกรู้อยู่เสมอ ถึงศีล อันเป็นกรอบป้องกันกาย ธรรมคือความดี ไม่ให้ทำผิด ในวินัยของนักบวช และคำสอนต่างๆสมาธิ คือสิ่งที่ตั้งมั่นในจิต ไม่ให้จิตนั้นหวั่นไหวตาม แล้วท่าน ก็จะเอาชนะ บททดสอบนั้นไปได้ การที่นักบวช ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ปรารถนา จะเข้าสู่ ความพ้นทุกข์ อย่างแท้จริงนั้น ต้องรู้ทัน สิ่งที่มาทดสอบตน ไม่ว่า จะเป็นการ ทดสอบในรูปแบบไหน ให้ตน ควรระลึกและรู้อยู่เสมอ ลูกทั้งหลายเอ่ย ไม่มีอะไร ที่จะเหนือไปกว่า ความรัก ที่เกิดกับเพศตรงข้าม ความพึงพอใจ ในตัวตนของเขา ความปรารถนา ที่จะได้มาครอบครองคือเชื้อราคะ เชื้อราคะ เป็นเหตุ ที่ทำให้จิตทั้งหลาย ต้องติดอยู่ในบ่วงของวัฏสงสาร ไม่อาจ ที่จะไป สู่จุดที่พ้นทุกข์ได้เลย เพราะยังมี ความลุ่มหลง ในความรัก ความต้องการ เพศตรงข้าม มาครอบครอง คือความ ที่เรานั้น ยังลุ่มหลงอยู่ ฉะนั้นลูกทั้งหลาย นักบวช ผู้ที่ปรารถนา จะประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อเอาจิตตน ยกออกจากกองทุกข์นั้น ควรจะหลบหลีก ในการที่จะพบ กับเพศตรงข้าม ไม่ว่าจะเป็นในที่ลับ หรือ ในเหตุการณ์ ที่อาจจะทำให้เรา หวั่นไหว อาจจะทำให้เราผิดพลาด ในการประพฤติ ปฏิบัติ ในกรอบของศีล ในกรอบของผู้เป็นนักบวช ลูกทั้งหลาย นักบวชหลายคน ผิดพลาด ในการ รู้ทัน จึงทำให้ต้องกลับไป เผชิญกับทุกข์อีก คือ หลุดจากการเป็นนักบวช และกลับไป จมอยู่กับทางโลก และก็ทุกข์อยู่อย่างนั้น บางคน ลุ่มหลงมาก จนถึงขนาด ต้องกลับไปสู่นรก ชดใช้กรรม หลายภพชาติกว่าจะวนกลับมา เกิดได้ ในภพนี้ ในภพนั้น เพื่อปฏิบัติ ลูกทั้งหลาย ฉะนั้นหากลูกเป็นนักบวช ผู้ที่ไม่ปรารถนา ลุ่มหลง หรือ จมอยู่กับความทุกข์เช่นนั้นอย่างนั้น หากว่าลูกนั้นเป็นผู้ปรารถนา ที่จะเดินข้ามพ้นวัฏสงสาร คือพ้นทุกข์ ลูกจง ใช้สติ ใช้ปัญญา ดังนี้เถิดลูก หากไม่จำเป็น อย่าเปิดโอกาส ให้พบกับเพศตรงข้าม และให้มีโอกาส ทำให้ตนหวั่นไหว หากจำเป็นแล้ว หลบหลีกไม่ได้ ให้ใช้สติ ใช้ปัญญาคือ ให้ระลึกรู้อยู่เสมอว่า นั่นคือการทำไม่ดี สิ่งนั้นคือสิ่งที่จะฉุดตน กลับไปสู่ความทุกข์อีก นั่นคือความสุขอันจอมปลอม นั่นคือไฟ นั่นคือสิ่งที่เรา ไม่ควรเดินเข้าไปอีก จงมีสติ เช่นนี้และระลึกรู้อยู่เสมอ ถึงศีล ที่ตนนั้น ได้ รับปากว่าจะประพฤติปฏิบัติคือสมาทานศีลนั้นแล้ว เป็นนักบวชแล้ว และตน อยู่ในกรอบของผู้เป็นนักบวช จึงควรประพฤติกระทำตาม กรอบศีลข้อห้าม ที่ตนได้ที่ตนได้ รับว่าจะปฏิบัติตามในศีลข้อห้ามนั้น โดยเป็นกรอบ ป้องกันทางกาย คือไม่ให้ละเมิดศีล ลูกทั้งหลาย ถ้าศีลครอบกายไว้แล้ว เรารู้อยู่เสมอว่า เรามีศีลอยู่ ถ้าเราไม่ละเมิดผิดศีล เราก็จะไม่ทำผิด เมื่อเรา ระลึกนึกถึงศีล และไม่ทำผิดในศีลนั้น เราก็จะไม่ได้ทำผิด เมื่อเราไม่ได้ทำผิด ให้นึกถึงธรรม คือความดี และทำคำสั่งสอน ที่ได้สั่งสอนเอาไว้ เมื่อนึกถึง ทำคำสั่งสอนต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น แล้วให้นึกถึง แล้วให้ตั้งสมาธิให้จิตใจของเราทรงตัวอยู่ จิตนั้นไม่ให้หวั่นไหว ขยับตาม สิ่งทดสอบหลอกตาเหล่านั้น แล้วลูกจะเป็นผู้ชนะ ในบททดสอบนั้น ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่เรา จะข้ามพ้นวัฏสงสารได้ การที่เรา จะเป็นผู้ที่พ้นทุกข์ได้ อย่างแท้จริงนั้น เราต้อง ผ่านบททดสอบ ต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่หากว่าเรา มีศีลเป็นเกราะป้องกัน มีธรรมคือแนวทางที่เรายึดหลัก ในการเดินตามประพฤติปฏิบัติธรรมตาม มีสมาธิ คือสติระลึกรู้ผิดชอบชั่วดีอยู่เสมอ และระลึกรู้สิ่งใดหลอก สิ่งใดจริงอยู่เสมอ เราก็จะสามารถ เอาชนะ อุปสรรคนั้นได้ ลูกทั้งหลาย นักบวชทุกคน ที่ปรารถนา ที่จะพ้นทุกข์นั้น ควรประพฤติปฏิบัติกระทำตนเช่นนี้ เมื่อเราอยู่ในกรอบ ของศีลธรรม สมาธิ ปัญญา เมื่อเราอยู่ในกรอบของทั้งสี่ข้อนี้ เรา ก็จะไม่ทำผิด ไม่มีทางกลับไปสู่ ความทุกข์อีกไม่มีทางกลับไปอยู่ในจุดที่ต่ำอีกเราย่อมต้องเป็น ผู้ที่ชนะ อย่างแท้จริง ต่อไป ข้อธรรมที่ สองร้อยแปดสิบห้า จงอย่ามีความ ปรารถนาพอใจ ในสิ่งใดเลย เพราะความปรารถนา พอใจนั่นคือ ประตูแห่งทุกข์ เมื่อพบเห็นสิ่งใด จงดับความพอใจในตน ด้วยการพิจารณาถึง สิ่งไม่ดีของมัน คือความทุกข์ ที่จะได้รับ เมื่อดับความพอใจ ในสิ่งนั้นแล้ว ย่อมไม่มี สิ่งใด ทำอะไรเราได้อีก เพราะประตูแห่งทุกข์ได้ปิดแล้ว ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่เรา ยังเป็นทุกข์อยู่ เพราะว่าเรา ยังพอใจอยู่ ในสิ่งต่างๆเมื่อยังมีความพอใจอยู่ เราจึงยังยึดถือว่าเป็นตัวตน เป็นเราเป็นของเรา เมื่อเรายังมีความ พอใจ ที่จะได้ร่างกายของผู้อื่นมา ครอบครอง พอใจ ที่จะได้บ้านหลังใหญ่ๆรถคันหรูๆพอใจ ในสิ่งของเข้าของสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นมาครอบครอง จึงยังทำให้เราเป็นทุกข์อยู่ ทุกข์เพราะอะไรลูก ทุกข์เพราะว่ามีสิ่งใด ก็จะเป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้น ลูกทั้งหลายเอ่ย พิจารณาเช่นนี้เถิดลูก ถ้าเรา มีคนรักสักคนหนึ่ง เรา ก็จะต้องเป็นทุกข์เพราะเขา ทุกข์เพราะกลัวเขาไม่รักเราแล้ว ทุกข์เพราะกลัวเขาจะไปรักคนอื่น ทุกข์เพราะว่าเขาไม่เอาใจเรา ทุกข์เพราะว่าไม่เป็นตามที่เราปรารถนา คอยห่วงคอยคิดคอยว้าวุ่น นั่นคือเหตุของทุกข์ ถ้าเรา มีเงินสักก้อนหนึ่ง เราก็คิดจะเอาไปทำอะไรดี บางคน ไม่มีสติไม่มีปัญญา ก็เอาไปสร้างกรรมคือการทำ สิ่งละเมิดศีล ไปเสพยาบ้าง ไปดื่มสุราบ้างของมึนเมา แล้วก็มาก่อเรื่องทุบตีผู้อื่น นั่นคือเหตุของทุกข์ บางคน หลงในอำนาจของเงิน จึงทำกรรมเบียดเบียนผู้อื่น ละเมิดเบียดเบียนในสิทธิของผู้อื่นโดยการใช้เงินเป็นอำนาจ แล้วตนจึงสร้างกรรมชั่ว ในที่สุดตนก็หนีไม่พ้นกรรมอันนั้นที่ตนก่อเอาไว้ ถ้าเรา มีบ้านหลังใหญ่ๆสักหลังหนึ่ง เราก็ต้องคอยปัดกวาดเช็ดถูดูแล เมื่อสกปรกหน่อยหนึ่งลกลุงลังหน่อยหนึ่ง เราก็จะเป็นทุกข์ จ้างคนอื่นให้มาทำ เราก็ต้องหาเงินมาจ่ายเขา ก็เป็นทุกข์ ก่อนจะสร้างบ้าน อยากจะได้บ้านมาก ก็ไปกู้หนี้ยืมสินมา บางคนไปทำในอาชีพที่ไม่สุจริตเบียดเบียนผู้อื่นสร้างกรรมในอาชีพแล้วก็ได้บ้านหลังนั้นมา ตนก็ต้องชดใช้กรรม กว่าจะใช้กรรมหมด ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เมื่อครั้งจะต้องตายจากไป ก็ห่วงอีก ห่วงบ้านว่าบ้านจะเป็นแบบไหน ห่วงว่าทิ้งไว้ใครจะดูแล ไม่อยากจากไป เมื่อตายไป ก็ต้องไปเป็นผีเฝ้าบ้าน เพราะตนยึดติดอยู่กับบ้าน ไม่ยอมไปไหน ลูกทั้งหลายเอ่ย หากเรามีสิ่งใด เราก็จะทุกข์เพราะสิ่งนั้น และสิ่งทั้งหลายที่ยกตัวอย่าง คือของนอกกาย แต่ทีนี้เรา มาดูของในร่างกายเรา คือรูปร่างหน้าตาของตัวเราเอง ที่เรายึดถือนึกว่าเป็นเราเป็นตัวตนของเรา เรามีร่างกายนี้ ถ้าไม่อาบน้ำสักสามวัน ก็จะเป็นทุกข์ เป็นทุกข์เพราะเริ่มคัน เริ่มเหนียวตัวนอนไม่หลับ กลิ่นเริ่มเหม็น ก็ต้องอาบน้ำ ต้องดูแลชำระร่างกาย ถ้าไม่ใส่เสื้อผ้า เดินออกไปนอกบ้าน ก็ไม่ได้อายเขา ต้องหาเสื้อผ้ามาใส่บางคน ปรุงแต่งมาก ต้องเป็นเสื้อผ้ายี่ห้อนั้น ยี่ห้อนี้ แบบนั้นแบบนี้ วุ่นวายไปหมด การแสวงหาดิ้นรนเหล่านั้น ก็เป็นทุกข์ ต้องเหมือนคนนั้น ต้องเหมือนคนนี้ การแก่ เมื่อเราแก่ขึ้นมา เราก็เป็นทุกข์อีก เหี่ยวแล้วย่นแล้ว หมดแรงแล้วไม่เหมือนแต่ก่อนนะ ทุกข์หนักในร่างกาย การไม่สบาย เมื่อเราไม่สบาย เราก็เจ็บปวดทุกข์ทรมานในร่างกาย ทีนี้เรา ก็เหนื่อย ทรมาน แบกร่างกายนี้ไว้ มันเจ็บ มันทรมาน ต้องไปหาเงินหาทองมันรักษา ก็เป็นทุกข์ เมื่อครั้งจะต้องตายไป เราก็มายึดถือว่า ฉันจะตายแล้ว จริงๆแล้วลูกเอ๋ย ฉันไม่ตายหรอกลูก ร่างกายนี้ต่างหาก ที่เขาจะดับไป ที่เขาจะเสียไป ฉันไม่ตายหรอกลูก เพราะฉันคือจิต ที่ยังต้องวนเวียนไปในภพหน้าชาติใหม่ คนที่ตายนั้นคือร่างกายเฉยๆ แต่เราไม่รู้ เลยนึกว่าเขาเป็นเรา เห็นไหมล่ะลูก เมื่อเรามีสิ่งใด พอใจในสิ่งใด คือมีความพึงพอใจ ในการปรารถนาที่จะมีสิ่งเหล่านั้น ครอบครองสิ่งเหล่านั้น เราก็จะมีทุกข์เพราะสิ่งเหล่านั้น ทีนี้ถ้าเราไม่มีสิ่งใด เราก็จะเบาสบาย ไม่มีบ้านแล้ว ไม่มีสามีแล้ว ไม่มีลูกแล้ว ไม่มี ทรัพย์สินเงินทองที่ต้องห่วงแล้ว ไม่มีอะไรให้ห่วงแล้ว ไปบวชดีกว่า เมื่อไปบวช เราก็พิจารณา ตัดไปทีละอย่างทีละอย่างทีนี้เรา ก็ไม่มีตัวตนแล้วเพราะว่าเราสลายตัวตนไปหมดแล้ว เบาไหมลูก ไม่เหลืออะไรสักอย่างเลย ทีนี้ยิ่งไม่เหลืออะไรเรายิ่งเบาขึ้นเบาขึ้น จนเรานั้นเป็นอิสระ สุขสบายอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกทั้งหลายเอ่ย ฉะนั้นการที่เรา พอใจในสิ่งใดปรารถนาจะมีสิ่งใดนั้น จึงเป็นประตูแห่งทุกข์ ความปรารถนาก็เป็นทุกข์เมื่อได้มาแล้วต้องดูแลก็เป็นทุกข์เมื่อจะต้องพลัดพรากจากไป ก็เป็นทุกข์แต่หากว่าเรา ไม่ได้มีความพอใจ ปรารถนาในสิ่งใดแล้วนั้น เขาจะมีเราก็ไม่ทุกข์อะไรเพราะเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขา เขาจะไม่มีเราก็ไม่ทุกข์อะไรเพราะว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับเขา มีไม่มี ก็ช่างมัน ประตูแห่งทุกข์ก็ปิดลง ไม่มีอะไรที่จะทำร้ายเราได้อีกแล้วเพราะว่าเรา ไม่ได้ปรารถนาพึงพอใจในสิ่งใดอีกแล้วแม้แต่ร่างกายนี้ที่เรียกว่าเรา ถ้ามันจะเจ็บเจ็บก็ช่างมันให้มันเจ็บไปถ้ามันจะตายตายก็ดีสิมันจะไม่ต้องหนักฉันแล้ว ฉันไม่ต้องมาแบกมันไว้แล้ว ไม่ต้องเหนื่อยเพราะมันแล้วเราจะสลายทุกสิ่งทุกอย่างไป แม้แต่ตัวตนของเรา ฉะนั้นลูกทั้งหลาย จงปิดประตูทุกข์ด้วยการพึงพอใจปรารถนาในสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเถิดเพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นคือทุกข์ยิ่งมีมากก็ยิ่งทุกข์มากยิ่งหนักมากยิ่งมีน้อยก็ยิ่งทุกข์น้อยยิ่งหนักน้อยไม่มีเลยก็จะไม่ทุกข์เลย จงสลาย ตั้งแต่สิ่งภายนอกสิ่งภายในคือตัวตนคือจิตก็ให้ปล่อยวางให้ว่างให้โล่งไปให้หมดไม่ต้องเหลืออะไรสักสิ่งสักอย่างแล้วลูกจะพบกับความสุขที่แท้จริง